TefGuard 950 FD นวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มคุณสมบัติพิเศษอย่างฟลูออโรคาร์บอนหรือ PTFE ช่วยป้องกันการกัดกร่อนได้ดีมากกว่าสีทั่วไป สามารถเคลือบสีบริเวณพื้นผิวเปียกชื้น หรืออุณหภูมิต่ำ สามารถใช้ได้กับหลายพื้นผิว เช่น เหล็ก คอนกรีต และอลูมิเนียมเป็นต้น เหมาะสำหรับงานภายใน ขั้นตอนการผสมสี ควรตรวจเช็คข้อมูลผลิตภัณฑ์ในฉลากบนภาชนะให้ถูกต้อง หรือข้อมูลเบื้องต้นตามเอกสารคู่มือผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อยก่อนทำการผสม ซึ่งสินค้า TefGuard 950 FD เป็นสีประเภท Epoxy 2 ส่วนผสม จึงจำเป็นต้องเขย่าหรือปั่นด้วยเครื่องมือในแต่ละพลาตก่อนการผสม เพื่อป้องกันการนอนก้นของสี หลังจากเขย่าหรือปั่นพลาต A และพลาต B เรียบร้อยแล้วนำสีทั้งสองพลาตมาผสมกันในอัตราส่วนพลาต A 4 ส่วน ต่อพลาต B 1 ส่วน หากสีหนืดไป สามารถเติมทินเนอร์เทฟ 68 ได้ตามความเหมาะสม หรืออัตราส่วนไม่เกิน 10%ขึ้นอยู่กับการใช้งาน สามารถดูคำแนะนำได้ในคู่มือผลิตภัณฑ์ อย่าทำการเติมทินเนอร์จนมากไป จะทำให้สีไหลย้อยได้ และทำการคนหรือปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน คลิปนี้จะเป็นงานซ่อมบำรุงท่อเหล็กที่มีการเคลือบสีเดิมอยู่แล้ว มีหยดน้ำเกาะบริเวณท่อ ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวขึ้นอยู่กับการใช้งาน สภาพพื้นผิวตามข้อกำหนด สเปคโครงการ หรือตามผู้จัดจำหน่ายสีแนะนำ ซึ่งสามารถดูคำแนะนำได้จากคู่มือผลิตภัณฑ์ แต่วันนี้เราจะเตรียมพื้นผิวแบบ Hand to Cleaning หรือ ST2 ด้วยกระดาษทรายขัด ขั้นตอนการทาสี โดยอุปกรณ์การทาสีขึ้นอยู่ที่สภาพหน้างาน ว่าสามารถใช้การพ่น กลิ้ง หรือแปรงก็ได้ตามความเหมาะสม แต่ในวันนี้เราจะใช้เป็นลูกกลิ้งแบบขนสั้น การใช้วิธีนี้จะเหมาะกับงานพื้นที่เล็กๆ หรือมุมอับเยอะ ต่อมาใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดน้ำและฝุ่นบริเวณพื้นผิวที่จะทำสีออกก่อน แล้วรีบทาสีทันที โดยจุ่มสีให้พอหมาดๆ ไม่ชุ่มจนเกินไป ทาสีลงบริเวณพื้นที่ไปในแนวเดียวกัน เพื่อความเรียบเนียนของฟิล์มสี จากที่เห็นในคลิปจะเห็นได้ว่าสีของเราสามารถทาทับบนพื้นผิวที่ชื้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นผิวที่แห้ง หากต้องการให้ฟิล์มสีหนาขึ้น อาจใช้วิธี cross section เพื่อเพิ่มความหนาไม่ควรเกินตามที่คู่มือผลิตภัณฑ์แนะนำ วิธีการคาดการณ์ความหนาสี โดยวิธีการตรวจเช็คความหนาสีเปียก หลังจากที่เราทาสีเรียบร้อยแล้ว เพื่อประเมินความหนาเบื้องต้นของฟิล์มสี เราจะทำการวัด wet film หลังทาสีเสร็จแล้วทันที โดยเครื่องมือวัด wet film ดังรูป โดยความหนาสีจริง สามารถเช็คได้ด้วยเครื่องมือตรวจสอบฟิล์มสี Dry Film Thickness ระยะเวลาการแห้งของสี TefGuard 950 FD สามารถตรวจสอบได้ที่คู่มือผลิตภัณฑ์